ต่อไปนะครับผู้ชมครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับได้นำส่วนราชการต่างๆนะครับได้แล้วก็ในอำเภอนะครับได้มีการตรวจหาสารเสพติดตามนโยบายของรัฐบาลครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ห้องประชุมพญาตานีอาคารสองชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดปัตตานีนะครับนางฟาติโมสะดิยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนำรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนายสนั่นสนธิเมืองนายชูชีพธรรมเพชรและนายชัยพรนิยมแก้วรวมถึงหัวหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและนายอำเภอสิบสองอำเภอตรวจหาสารเสพติดตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งเป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทย ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อให้เป็นส่วนราชการที่สีขาวนะครับด้านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกล่าวนะครับว่าการประชุมในคณะนี้นะครับโดยคณะกรมการจังหวัดปัตตานีได้เชิญหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วนหัวหน้าหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและนายอำเภอสิบสองอำเภอที่เข้าร่วมประชุมรวมกว่าหนึ่งร้อยคนเข้าตรวจหาสารเสพติดซึ่งเป็นการตรวจสอบบ้านตัวเองโดยผู้โดยผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นคนแรกตามด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีทางนี้นะครับการตรวจหาสารเสพติดนะครับก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่เป็นวาระของจังหวัดในแนวทางการป้องกันและปราบปรามปัญหายาเสพติดหากตรวจพบสารเสพติดไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าประชาชนทางจังหวัดก็จะมีแนวทางในการปฏิบัติให้เป็นไปตามมาตรการที่กำหนดไว้อย่างเข้มงวดและการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นแบบอย่างให้ส่วนราชการอื่นๆนำไปปฏิบัติต่อตามแนวทางการปฏิบัติของจังหวัดเป็นประจำทุกเดือนต่อไปครับ